สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เมื่อไม่นานมานี้เองคุณแม่หวานก็ทำเมนูเห็ดเข็มทองอันนี้พันด้วยเบคอนไปแล้ว ทำไมวันนี้มาเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็เพราะว่า
ค่ะ ใครคะนี่ค่ะ ก็จะเอาเมนูแบบนี้นะคะพูดอยู่นั่นแล้วก็ซื้อเห็ดมาเห็นคุณผู้ชมดูเห็นไหมคะที่เขาอวดใช่ไหมล่ะคะบอกวันนี้คุณแม่ขาเรามาทำให้นี่ทานกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แต่วันนี้คุณแม่บอกว่าเอาอีกห่อห่อด้วยอีกห่อหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะรู้ว่าห่อด้วยอะไรนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะให้ดูเลยค่ะแม่ว่าเตรียมของอะไรมาบ้างนะคะ
ค่ะ อ่ะฮะ
เพราะว่าโมเห็นที่คุณแม่หวานทำไปแบบว่าอยากจะทานสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ
จะลองดู
อันนั้นวิดีโอของคุณแม่หวานห่อด้วยเบคอนใช่ไหมคะ วันนี้คุณแม่หวานก็มีไอเดียบอกโมว่าเราห่อด้วยแผ่นสาหร่ายทะเลนี่เอง
ลอง เอาเป็นห่มผ้าแล้วกัน
ห่มผ้าเนาะห่มผ้าด้วยแผ่นสาหร่ายทะเลเป็นแผ่นสาหร่ายทะเลเดียวกันกับที่เราใช้เวลาเราทานซูชิห่อซูชิใช่ไหมคะแม่
<laughs> เอาซะ อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็มาหั่นให้เป็นชิ้นบางๆยาวๆอย่างนี้นะคะ
ชิ้นตามที่เขามีเป็นร่องให้อ่ะลูก
อ่าฮะ เดี๋ยวจะดู
ทดลองนะคะ
ค่ะ ทดลองทดลอง
<laughs>
และก็แน่นอนเห็ดเข็มเห็ดเข็มทองผ่องอำไพ
มีมีคุณผู้ชมที่น่ารัก วี ไอ พี เรียกเห็ดเข็มทองพร่องอำไพนะคะพร่องอำไพคุณแม่ยังไปลงใน เฟซบุ๊ก เลย
เราก็เลยเรียกชื่อนี้กันบ้างนะคะ
<laughs> ใช่
แล้วก็แน่นอนแป้งมันฮ่องกง
อือหือ
นะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมและก็ซีอิ๊วขาว
อือหือ
น้ำเปล่าเตรียมเอาไว้นึ่งนะคะ แล้วก็พริกไทยดำหน่อยหนึ่ง
อือหือ
เนาะ แล้วก็คนทำกับข้าวสองคนน่ารักน่ารัก คนดูน่ารักน่ารัก
ใช่ <laughs> ประจบคุณผู้ชม
ว่าแล้วไปลุยครัวกันเลยค่ะ
จะเบิร์ดกันเลย ครับ
เรามาจัดการเห็ดเข็มทองของเรากันเลยนะคะเพื่อนๆ ตัดส่วนข้างล่างออกเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ ตัดออกไปเลย เสร็จแล้วก็แบ่งเห็ดเข็มทองของเราให้เป็นชิ้นๆนะคะ ไม่ต้องเล็กไปค่ะเพื่อนๆ กำหนึ่งเห็ดเข็มทองกำหนึ่งแม่กับโมแบ่งออกมาเป็นสามกำเล็กๆนะคะ เสร็จแล้วห่อเห็ดเข็มทองของเราลงไปในเบคอนนี่แหละค่ะ ห่อให้แน่นๆนะคะเพื่อนๆ เขาจะได้ไม่หลุดออกมาค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วชิ้นแรก คราวนี้สำหรับสไตล์ที่สองของเราวันนี้นะคะ ที่เราจะมาห่อด้วยแผ่นซูชินี่แหละค่ะเพื่อนๆ สาหร่ายทะเลของเรา ห่อเข้าไปให้แน่นเหมือนกัน เสร็จแล้วเอาน้ำเปล่ามาแตะที่ใบสาหร่ายทะเล จะทำให้ใบสาหร่ายทะเลติดกันแน่นค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน เป็นเมนูที่ทำง่ายและเร็วสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนที่โมบอกเพื่อนๆนะคะว่าโมเห็นคุณแม่หวานทำ โมทำตามกับคุณแม่หวาน นี่ผ่านมาแล้วสิบวัน โมทำทานไปตั้งสี่รอบแล้วค่ะเพื่อนๆ มาเตรียมทำน้ำกันเลยนะคะ น้ำจิ้มของเขาหรือน้ำราดของเขา ผสมแป้งมันฮ่องกงกับน้ำเปล่าให้เข้ากัน เสร็จแล้วเติมซีอิ๊วขาวลงไป ซอสหอยนางรม คนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วใส่พริกไทยลงไปหน่อยนึง ผสมให้เข้ากันอีกทีนึง คราวนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เตรียมเอาไปนึ่งได้เลยนะคะ ใส่แผ่นรองนึ่งเอาไว้ในกระทะของเราอย่างนี้ แล้วก็เทน้ำลงไปค่ะ เอาน้ำให้ท่วมแผ่นรองนึ่งของเรานะคะ แค่นี้โอเคเลยค่ะ เสร็จแล้วเตรียมนึ่งได้เลยค่ะเพื่อนๆ ตัวแรกที่เรานึ่งนี่เรานึ่งเห็ดเข็มทองด้วยเบคอนก่อนนะคะ ใช้เวลานึ่งนี่ประมาณสักสิบนาทีค่ะ นี่ค่ะราดน้ำลงไปข้างบน อือหือ เพื่อนๆคะ โมการันตีเลยค่ะว่าเพื่อนๆจะกินไม่หยุดเหมือนกัน นี่แหละค่ะ สิบนาทีนึ่งเอาไว้นะคะเพื่อนๆ หลังจากสิบนาทีเราจะได้กลิ่นหอมฟุ้งลอยขึ้นมาอย่างนี้ แล้วดูความสวยงามสิคะ เหมือนช่อดอกไม้เลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติกลิ่นของเบคอนอร่อยสุดๆเลย คราวนี้ตัวที่สองของเรานะคะ ที่เราใช้สาหร่ายทะเล ราดน้ำลงไปเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็นึ่งสิบนาทีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ คราวนี้เราก็จะได้กลิ่นหอมจากใบสาหร่ายทะเลขึ้นมา ซึ่งหอมฟุ้งอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เพื่อนๆลองทำทั้งสองแบบดูเลย โมการันตีว่าเพื่อนๆจะเลือกไม่ถูกเหมือนกันเลยละค่ะ ทั้งเบคอน ทั้งสาหร่ายทะเล โมตัดสินใจไม่ได้ว่าใครเป็นแชมเปี้ยนแห่งความอร่อย เพราะต้องบอกจริงๆว่าแต่ละแบบมีเสน่ห์ของตัวเองค่ะ แล้วเวลาทานนี่อร่อยสนุกมากๆ เห็ดเข็มทองจะเป็นแบบกรุบๆ น้ำราดอร่อยอร่อยเค็มๆอย่างนี้ติดใจเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่หวานเอาเข้ามาแล้ว ตะกี้โมเอาไปถ่ายรูปมาแล้วนะคะเพื่อนๆสุดยอดเลยค่ะที่มีให้เลือกทั้งสองสไตล์เลยนะคะ
นี่มาแล้วค่ะใช่ค่ะ ใช่ ตามสบาย
ทั้งเบคอน ทั้งสาหร่ายทะเล
อือฮึ
รู้หุยตอนที่เรานึ่งมันใช่ไหมคะ ตัวที่มีเบคอน มันก็จะมีกลิ่นหอมของเบคอนออกมา
อือฮึ
ตัวที่มีสาหร่ายทะเลก็หอมแบบสาหร่ายทะเลอ่ะ
ใช่ๆ อันนี้นะคะ
เฮ้ยแล้วให้หนูทานทั้งชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ต้องแบ่งสิคะ แหม จะเวอร์คุณผู้ชมคะมานะคะวุ่นวายค่ะเนี่ยมาทำนี่นะคะจองโปรแกรมไปถึงเดือนหน้าอีกแล้วค่ะแบบ <laughs> หนูจะเอานู่นโมจะเอานี่แบบ
โม request ว่าจะทานอะไรเดือนหน้าเพราะว่าเดือนหน้าโมมีวันเกิดนะคะเพื่อนๆ คุณแม่หวานก็ต้องจัดให้ลูกที่รัก
อ่าตามสามเดือน
นี่นะคะขอชิมอันที่มีเบคอนก่อนโมยังไม่เคยชิมเลยค่ะ
เป็นไงคะ
อืม อืม
ขอร้องมา
ยังไงอ่ะ
อ่าเป็นไงคะ
อืมอร่อยอะสิ
อร่อยใช่ไหมผมผ้า
อืม เดี๋ยวชิมตัวสาหร่ายทะเลแล้วนะคะ
โละ งกค่ะคุณผู้ชม
อืม
เป็นไงคะ
อืม
อะไรเป็นไงคะ
ไม่ต้องถามว่าเป็นไงอ่ะ อืม
ดูสิจะไม่คนคุยแล้วคุณผู้ชม
อืม แต่โมตัดสินใจไม่ได้ค่ะ ตอนแรกโมบอกว่าโมจะตัดสินใจว่าใครเป็นแชมเปี้ยนแห่งความอร่อย แต่มันอร่อยกันคนละแบบอะแม่
รักพี่เสียดายน้องค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> คือที่หนูชอบนี่คือทำง่าย แต่มันออกมาสวยเหมือนช่อดอกไม้ แล้วรสชาติก็แบบอร่อยจริงๆเลยอ่ะ
อือฮึ
คือถ้าเป็นไปได้นะคะทำทั้งสองแบบเลยแม่
ใช่
เราจะได้อ่ะมีแบบเบคอนเค็มๆกันหน่อย มีแบบสาหร่ายทะเลหน่อย
ก็เหมือนที่บอกอะถ้ามีฟองเต้าหู้
อือหือ
ก็หุ้มด้วยฟองเต้าหู้ก็ได้ค่ะ
อืม
อืมอร่อยนะน้ำซอส
อืม แม่อย่าบอกหมดแต่เขาน่าจะได้ทำด้วยเออฟองเต้าหู้
<laughs> อยากจะมีไหม
แม่หวานบอกหมดอีกแล้วโมกำลังจะผลิตคอนเทนต์แม่หวานก็บอกไปก่อนไปหมดแล้ว <laughs> สำหรับวันนี้
นี่มามานะคะแล้วก็บ่นว่าน้ำหนักขึ้น
อือหือ
นี่แค่แค่ทำโชว์คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมเมนูนะแล้วนอกนั้นเนี่ยสามมื้อคุณผู้ชม
อือหือ เพราะฉะนั้นโมก็ขอถ้างั้นโมขอบอกว่าเบคอนกับสาหร่ายทะเล เพราะว่านี่จะเหมือนเบคอน นี่จะเหมือนสาหร่ายทะเลนะคะ <laughs> ก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆลองทำดูนะคะทำมาแล้วก็เขียนมารายงานแม่กับโมด้วยค่ะ เนาะ
หวังหวังว่านะเขาบอกเขาขอดูอย่างเดียว
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ <laughs> ขอดูอย่างเดียวก็ได
แล้วก็ขอขอชมว่าคุณแม่จัดการลูกโม
้
<laughs> มีเรื่องเยอะค่ะมีเรื่องจัดการนะคุณผู้ชม
<laughs> ขอดูอย่างเดียวก็ได้ <laughs> เอาเลยค่ะ บุญรักษาค่ะเพื่อนๆเจอกันใหม่คราวหน้านะคะ
พาดคุ้มครองนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับความรักที่เพื่อนๆส่งมาให้แม่กับโมค่ะ
ใช่ค่ะบ๊ายบายเจริญอาหารทุกคนนะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะอย่า
We love you
อ่า เอาอีกแล้ว <laughs> We love you.
Double We love you. <laughs>